โอเคผมกลับมา EP 2นะผมต่อจากเมื่อวานนี้นะครับ ก็ที่ทุน 5,000 นะผมเมื่อวานนี้เราก็เอาไปตีหลีนะท่านผู้ชมนะว่าจะถอนไปตีหลีนะ ก็เดี๋ยววันนี้ ยังไม่ถอนนะผมยังไม่ได้ถอนนะ กะเอาสัก10,000นะท่านผู้ชมนะ จะไปถึงหรือเปล่า โอเคผม คอมโบ2บอกเขาว่า เย็ดแม่ ยังไง ก็ วันนี้มีกิจกรรมแจกนะท่านผู้ชมนะก็เดี๋ยวกิจกรรมแจกผมจะจัดท้ายคลิปนะผม ก็อย่าลืม ไปร่วมกิจกรรมกันนะผมสำหรับคนที่อยากได้ทุนเครดิตฟรี ก็เดี๋ยวมีกิจกรรมแจกท้ายคลิปผมก็จะสุ่มแบบเดิมผมสุ่มกงล้อเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมนะไม่มีคำว่าล็อกยูทให้คนนั้นคนนี้นะผมแจกคือแจกจริงนะท่านผู้ชมนะ ก็สุ่มให้เห็นเห็นเลยนะผม โอเคมาดูเกมก่อนจังหวะนี้ได้มาอีก100 บาท ว้าวว้าวอีก ยังไง เป้าหมายวันนี้ก็ ไม่10,000ก็50,000นะท่านผู้ชม <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะไปถึงหรือเปล่านะผม ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ โอเคก็ถ้าใครยังไม่ได้ดู EP 1นะผมที่เราเอาไปตีหลีนะก็สามารถกลับไปดูได้ที่ช่องนะผมหรือไม่ก็มุมขวาบนตรงตัวไอนะผมเดี๋ยวผมแปะ คลิปไว้ให้นะผม จังหวะนี้คอมโบที่2วางไหน มาวะคอมโบ2มาวะ คอมโบ3คอมโบ3ไม่เข้านะท่านผู้ชมนะ มาอีกหนึ่งว่ะ ยิดเคเอาอยู่ เอาอยู่ โดนไป500แล้วว่ะ จังหวะนี้600 บาทนึกว่าจะเยอะนะท่านผู้ชมนะ โอเคผม สวยงามอยู่ก็ไม่เรื่อยอยู่ สำหรับคนที่บอกว่าอยากให้บอกช่วงเวลาที่เล่นด้วยนะผมก็ช่วงเวลา ที่ผมเล่นต่อจากเมื่อวานนี้นะก็ตอนนี้ บ่ายโมงครึ่ง นะผม บ่ายโมงครึ่ง เลยนะผม ไม่รู้ว่าจะมาได้หรือเปล่านะ โอเคถ้าใครมีช่วงเวลาแบบว่าเด็ดๆที่เด็ดว่า เล่นช่วงนี้ให้ดูหน่อยครับพี่ทุนเท่านี้มันไปได้ไหมครับ มันไปได้ไหมครับเฮียอย่างนั้นอย่างนี้ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะผมก็จะมาทดลองให้นะ ว่าทุนเท่าไหร่เวลาไหน ก็เดี๋ยวผมจะเป็นคนพิสูจน์ให้นะ จะได้ไม่ต้องไปแบบว่าลองกันเองเสียเงินฟรีนะท่านผู้ชมนะ ก็ถ้าใครสนใจเล่นค่ายเดียวกันก็ลิงก์สมัครใต้คลิปวิดีโอนะผม โอ้โหไอสัตว์เริ่มเงียบ โอเคได้อยู่ บ่ายโมงครึ่งว่างไงขอแจกันช่องที่3มับ แจกันแจกัน โอเคได้อยู่ขอดาบดาบช่องแรกดาบ โอ้โหเย็ดแม่ขอดาบได้สิงโต โอเค ก็เรื่อยๆนะผมช่วงนี้นะก็ยังไม่มีอะไรหวือหวานะท่านผู้ชมนะก็เดี๋ยวตอนตัดคลิปเดี๋ยวผมจะกอคลิปให้นะผมมันจะได้ไม่เสียเวลาของท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเจอกันช็อตไฮไลท์สวยๆเลยก็แล้วกัน ไปครับผม โอเคผม ก็ขึ้นมาที่ bet 150แล้วนะ ก็ช่วงนี้อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะผม โควิดกำลังระบาดนะช่วงนี้นะ โอ้โห คอมโบ3นี่แอบลุ้นยากนะท่านผู้ชมนะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่300ป่ะ โอเคมา free spin มาดี โหแบบลายเขายากนะท่านผู้ชมนะแต่ก็เข้านะ450ครับผมก่อนเข้า free spin ยังไง ว่าวไปหนึ่ง โอเค bet 150ว่ะ50 บาทรับมาก่อน เงียบเก็บ ได้อีกเท่าไหร่100 บาท โหหมด free spin ละ โอเคไม่อะไรต่อ ก็รับมาทั้งหมด600 บาทนะผมก็ถือว่าค่อนข้างเกลือเลยนะครับเย็ดแม่ <laughs> เกลือเลยนะท่านผู้ชมนะ bet 150ได้ออกมา600เองนะ ก่อนเข้าไปเราก็มี450แล้วอะ อยากฟันหมกสิงโตใช่ปะ โอเค สิงช่อง3เกินไปหรือเกินใจ มันเกินไปเสีย โอเคผมเดี๋ยวผมจะกรอคลิปให้อีกรอบนึงก็แล้วกันนะท่านผู้ชมนะจะได้ไม่เสียเวลานะ เบ็ด75ว่างเลยวะ เออมาสักทีเหอะไอ้ซาด สักทีเถอะ เบ็ด75นะ ขอฟันเน้นๆจัก6ดาบได้ไหมโอ้ดาบแม่งมีตั้งเยอะตั้งแยะไอ้เหี้ย มันก็เกินไปเสือ โอเคเสือรู้เรื่องกระเบื้องแตก ยังไงอีกทีนึง ขอสักที สัตว์เอ้ย โอเคผม โอ้โห บ่ายโมงครึ่งนี่แม่งก็เล่นกูจัง โอเคผม โบนัสกับเกลือ ข้างนอกกับเกลือ ผมเมื่อวานมันก็เข้าดีอยู่นะเมื่อวานนะ วันนี้มันเริ่มเงียบอ่ะ ยังเงียบอยู่ปรับขึ้นแมงเลยกู วางไหน วางไหน มันน่าจะให้โบนัสไหลลงมาได้เนาะท่านผู้ชมเนาะ แบบโบนัสคอมโบกัน ไหลลงมาได้เหมือนไอ้พวกธรรมดานี่ไหม ไม่น่าเอาโบนัสออกไปเลยนะจังหวะแบบว่าชนะ โอเค สวิงว่ะบ้านผมเรียกว่าสวิงนะท่านผู้ชมนะแบบนี้เนี่ย <laughs> ไม่ใช่สวิงนะมันสวิงนะเดี๋ยวนี้ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะครับผม วางไหน โอ้ โอกาสกูจะฟื้นก็ไม่ให้กูฟื้น 3,000 ว่ะ ปรับขึ้นอีกดีป่ะนี่ ดึกแม่งเบียด 3,000 นี่เพียงเอา คอมโบ4เองต้องมาแล้วปะ เองต้องมาแล้วปะคอมโบ4แม่งเฮ้ยเกินไป มันเกินไปนะฮะลังเทือนะ โลมานะ โอ้โห มาดีเย็นเคเบน150โอกาสฟื้นว่ะ โอกาสที่กูจะฟื้น ยังไงครับสองดาบดาบคู่จังหวะนี่ ดาบคู่พวกเขา ติดโลโอ้ยายชีวะโลสามทนเว้ย มึงก็เกินไปเสือ สักทีเถอะสักทีเถอะ เต็มเครื่องบิ๊กวินไปดิครับผมร้อยเอ้ยไม่ใช่ดิ1,500สวนไอสัตว์ มาอีกสักดาบ เย็ดแม่ สักดาบเหอะ เอาวะ โอเค ไม่เป็นไร ฟื้นว่ะฟื้นว่ะ 3,450 บาทนะผม 6,000 แล้ววะบอเขาตั้งเป้าหมายไว้ที่50,000เว้ยท่านผู้ชม ไปต่อดีครับผม มาอีกเอาวะ กว่าจะมานะท่านผู้ชมนะใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานอยู่นะผม โอเค เฮ้ย โอ้โห ดวงดีจัดจัด เฮ้ยสวนไอสัตว์ มึงต้องเจอกู เจอกู นี่1,500อีกว่ะ บอสวนบอสวน โอ้โหติดโล่ไม่เป็นไรติดโล่ก็ได้เงินเหมือนเดิม 3,000แล้ววะ 3,000แล้ววะ เฮ้ย โอ้โหได้เป็นฟัน ได้ดาบเป็นฟัน เฮ้ยบ่สวน โอ้ยอยากได้ดาบคู่ไหม แม่งเอ้ย บ่เป็นหยัง ถือว่าเยอะอยู่นะ โบนัสกี่ครั้งเนี่ย3 ครั้งอ่ะ เออรวมเงินไปดิ เป็นเท่าไรนี่ โอ้โห 10,100 บาทครับท่านผู้ชม โอเคครับผมก็กิจกรรมนะผมก็ กดไลค์กดติดตามนะผม แล้วก็ไปคอมเมนต์ช่อง สำรองผมนะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ช่องสำรองไว้ใต้คลิปวิดีโอนะผม ไปคอมเมนต์ว่ากดติดตามแล้วครับพี่คอมเมนต์คลิปวิดีโอล่าสุดนะผมคลิปวิดีโอล่าสุดของช่องสำรองนะว่าติดตามแล้วครับพี่แล้วผมจะเอาคอมเมนต์ทั้งหมดเลยนะมาสุ่มนะผมก็แจกรางวัลละ100 บาทนะผม ก็จะแจกกี่รางวัลก็เดี๋ยวขอคิดดูก่อนนะผม ก็ดูที่ว่าคอมเมนต์จะเยอะหรือน้อยนะผม ก็คนคอมเมนต์ค่อนข้างน้อยนะท่านผู้ชมนะ ก็ตามมาเลยครับผมเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าไปก่อนนะผม